เสียดายของแต่งจังเลยอุตส่าห์ปั้นมาอย่างดี
Wow!
เฮ้ย
It's like Walmart in here.
ผิดผิดปืน
อ่า
They mean this.
Yeah!
โอ้ scope
เอ้า
เอ๊ะ
I'll take this.
เอา scope เหมือนกัน ตายละ รู้สึกว่า
ประ ประเด็นคือมันปรับไม่ได้ <laughs> ปรับแต่งไม่ได้
รู้สึกว่าตัวเองไม่ได้เล่นปืนกลและเล่น snipe แทนแล้วเนี่ย
อ่า เราขอปืนพกกลเลยก็ได้ถ้างั้น
No, Ben. Don't try to get up.
มันตอบยังไงนะครับผมลืมละ
Look like you need this.
กดไอ้ลากอะ ของเรา ของเราแค่ลากออก อะ
Any of y'all want this?
อ๋อนี่ไงนี่นี่
Need this.
โอเคไม่ต้องใช้ปืนพกแล้วกันเดี๋ยวค่อยหาตรงนี้มีลูกซองสีฟ้า
Let's crack her open and see what we got.
มองแทบไม่เห็นเลย
ในรถมีเงินนะ
Make it here.
เฮ้ยมีมีด
เช็คตามรถนะครับบางทีรถมีเงิน
เขามีมีดให้ด้วยอะ ข้างบน
Come on, Holly! Oh, sorry. That's probably smart, right? Oh, no, you don't. Keeping that for me.
โอ้ยมองไม่เห็นเลย
Wait up. Gotta stick a Band-Aid on this.
โอ๊ย ตกใจ ขอโทษ
I see something. Bandages here.
อย่าอย่ากดนะครับอย่ากดนะ
อ่า
กดอะไรเหรอ?
กดไอ้โพคา
Alessandro's convoy avoided this route due to the road being out.
อ๋อ
Move that.
เอาล่ะผมใช้ทูคิดนะ
อ๋อ มันจะดึง
Find a way through on foot.
อย่าเพิ่งกดนะครับอย่าเพิ่งกดอ่ามี minigun ตรงนี้
เพียบเลยเดี๋ยวเรา
Weapon cache.
เราจะยืนตรงไหนอะ ตรงนี้เหรอ?
เรายืนมุมนี้เลยครับมุมนี้เลย
โอเค งั้นเดี๋ยวเราจะวางระเบิดไว้ตรงนู้น
Shotgun here. There has to be a way to proceed.
แล้วเราก็จะวาง
ลูกซอง
I'll take it.
มันจะมาจากนั้นนะครับวางผมวางไว้ตรงนี้นะ
ระเบิด
โอเคเสร็จ
โอเคเข้าไปอยู่ตรงนู้นกันนะครับถ้าพร้อมแล้ว ให้คนหนึ่งใส่ minigun ไปเลยครับโอเคพร้อมนะ
เอาผม
มองไม่ค่อยเห็นเลยอะ ข้างหลัง ขวา
โทโท
There.
Ain't seen much that can run around without a head.
ตายแล้วเหรอ?
Except chicken.
ตายแล้วครับตายแล้วผมยิงมันตายแล้ว
What's your story, Walker?
อู้หมอกหนามาก
Come on, everyone's got it.
Not me.
หมอกหนา
We're all lost.
มีฟรีด้วยนี่หว่า
Someone I didn't.
มินิกันไม่ ได้ใช้มั้งเนี่ย
Never allowed myself to get there.
แทบไม่ได้ใช้
จบละ
Now,
อ๋อ
it's too late.
I mean, you're young.
นึกว่ามี
อันนี้หมดอันนี้หมดง่ายมันก็เลยไม่เยอะเท่าไหร่
Maybe not a lot, but, you know, some.
อ๋อ
Maybe. But I do this for future generations.
We've had reports of a unique written mutation in your area. Be ready for anything.
If there's a future generation.
อ้าวไปไงอะ
I aim to make sure there is.
นั่น
Sorry, I
ไปถอยวิ่ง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 
ไปไงอะ? แป๊บหนึ่งทุกคนเราข้ามไปไม่
ผมจับ
มันมีทางขึ้นตรงนี้ครับมันมีทาง
ได้
ขึ้นตรงนี้
There's something you don't see every day.
อ๋อ ใส่ อ๋อใส่โอ๊ย
ขึ้นมา ขึ้นมารถรถบรรทุก
แต่คอนเทนเนอร์
Stronger together.
อ๋อ โอเค <chuckles> มองไม่เห็น อุ๊ย มีอะไรอยู่ข้างหลังนี้ด้วยอะ เปิดไหมอะ?
Locked.
อู้หูนั่น
เงิน โอ้โฮ แล้วก็เลือด
ใหญ่
ที่รีเลือด
เอ่
Today is my lucky day.
อ
Which is good
บวก
L M G here.
because it's been a shitty week.
สิบห้า เปอร์เซ็นต์ damage ที่เธอ
โอ้โฮสี
Mm-hmm.
อ๋อไม่ดี
สีม่วง
อันนี้มีการครับอันนี้มีการ
นี่สีม่วง อะไรการ์ด อยู่ไหน อ๋อ ข้างล่าง
อยู่ใต้โต๊ะครับ
About me.
damage น้อยลง
Be needing this.
Damage ได้รับ Damage น้อยลง แต่ว่า Stamina ลดลง
หมดไว มีไม่ค่อย
I don't want to be saving your ass if you get into trouble out there.
ดีเท่าไหร่เอาตรง
อืม
Y'all might want to take a turn. First aid cabinet.
ตอนนี้มีปืนม่วงอยู่อะ ไม่มีคนเอาใช่ไหม? เพราะว่าเราก็ไม่เอา
ๆอยากบูก็จัดเลยนะ
เราใช้ Sniper อะ เราจะใช้ Sniper ให้ถึงที่สุด
โอเคถ้าพอปืนม่วงเล่นแล้วครับ
Let's see what
เรามีตังค์ สองพัน แล้วอะ
เออต้อง scope อย่างนี้หน่อยคูณสี่ดี เออ
Ladies first.
แหลมเลย
เอคอกนะของผมอะ
อ๋อเหรอ
through here.
ใช่เมื่อกี้ทิ้ง เอคอกไปไม่เป็นไรครับเอาไปเลยผมเล่นเองเลยละ
ขอแล้วกันเล่น
Always loved to stroll in the woods.
เล่น คูณแปดมานานมากเอ๊ะไม่ใช่คูณแปดดิคูณหกมั้งเมื่อกี้
Reminds me of my teens. Minus Johnny Mayberry and a purloined bottle of my pa's
แหมบูมันปืนนี่
to loosen that boy's inhibitions. <laughs> Ain't nothing like a preacher's son unwound, if you know what I'm saying.
Ah, Mom!
อ๋ออยู่ห่างกันนิดเดียวก็ไม่เห็นหลอด เลือดแล้วนี่เพิ่งเห็น
Now that was funny.
ไม่เห็นแล้วครับ
เนี่ย ห่างกันแบบแค่ สอง ไอ้นี่เอง แค่มีกำแพงกั้นไว้
สุดยอดปืนนี้ตัวพิเศษครับ
Reload, Digger!
อ้าว ยิงไม่ทัน เดี๋ยวเราพาน้องมาด้วย น้องน่าจะช่วย
There's a shelter up ahead.
ฆ่าได้สัก
From the reports, it's long abandoned.
สองสาม ฝูง
Be careful.
ฝูงสองฝูง
Some people like to leave parting gifts for the ridden
ไปเลย
or the over-inquisitive. The place is falling apart,
อุ๊ย โทษ
โอ้โอ้
so you'll have to secure it before you bust out.
น้องจะฆ่าเราเลยล่ะ
อยู่ๆผมก็บินได้
Lights on.
นั่นแสดงว่า
โยนไปกลางอากาศแล้วมีคนยิงไอ้นี่พอดี โดนพอดี
นั่นแสดงว่ารับระเบิดระเบิดได้
มีคนโดดลงมาข้างหลัง ระวัง โอเค เรียบร้อย
โอเค
นั่นไม่ใช่คนอะ แต่ว่าเรียกเป็นคนไปแล้ว
เขาเคยมีชีวิตจิตใจมาก่อน
อุ๊ย อะไรอะ ทำไมน้องมาบ่อยจังอะ ไม่เคยเห็นเลยอะ แล้ว แบบอยู่ดี
Going in.
ๆ ก็โผล่มา
น้องตัวเมื่อกี้หรือเปล่า
I'll take this.
ใช่
อยากอยากเจอเยอะกว่า
อุ๊ยหลัง
โอ้
นี้
โห
ข้างหน้า
Hmm.
ข้าง ๆ อ๋อ โอเค ตายแล้ว อา ไม่น่ามีอะไรแล้วมั้ง
มันถึงเวลาเปลี่ยนศาสนาแล้วครับตอนนี้
ฮะ
spoil spoil เล็กๆไม่ไม่เชิง
เป็นศาสนา
spoil อะเราเราจะไปเปลี่ยนศาสนาตอนนี้แหละ
โอ๊ย อ๋อ ก็ว่าเดินติดอะไร เดินไม่ไปสักที
น้องน้องน้อง
What's that?
โอ๊ะ โอ๊ย Sniper หยิบไม่ทัน ข้างหลัง แทงไม่ ไม่โดน
There. Sure, we could all do with taking a load off.
โอ้โฮมองมองไม่เห็นอะไรเลย
ถึงโบสถ์คริสตศาสนาแล้ว
ทุกคน เรามองไม่เห็น ทำไม Open Safe Room แล้วมันถึงมี Horde อะ มันก็ต้อง Safe Room ไม่ใช่เหรอ?
ไม่ใช่ save ลูกพี่ save ครับเอางี้เดี๋ยวพูดงี้เดี๋ยวโอเคหยิบหยิบหยิบกระดานไปไปที่หน้าต่าง
Damn it!
ปืนม่วง ไอ้ ไอ้ เอ็ม สิบหก ม่วง
Here.
ปิดประตูหน้าบ้านด้วยครับ
อุ้ยอุ้ยลืมปิดประตู
อย่าอย่าเรียกแขก
In here. Found a site.
มันเอา เอาไม้จากไหนอะ อ๋อ เจอแล้ว
ตรงกลางฮะ
กลางครับ
อุ๊ย มีคนเข้ามา
เจอบั๊กเล็กน้อยบั๊กถือไม้อากาศ
Why's that never work?
ถือไม้ล่องหน
ดีครับของผมก็ถือลูกซองอากาศเหมือนกัน
Because I am overdue for a soak in a hot
<laughs>
<laughs>